มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับพี่น้องครับ กับเช้าวันอังคารที่หก เดือน สิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับ ขณะนี้เวลาประมาณหกโมง ยี่สิบห้านาทีครับพี่น้องหกโมงเช้านะครับเด้อยี่สิบห้านาทีครับ ลุงตู่กลับมาแล้วฮอนแล้วครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี ที่เคารพรักสู้ขู่สุคนครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจวดครับพี่น้องครับมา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 ครับมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินอยู่สำนักงาน อ่าคือเก่าครับพี่น้องครับตามลุงตู่มาครับสิพาเลาะเบิ้งครับ ตอนนี้ก็อยู่ อ่าทางเขาสำนักงานนะครับพี่น้องครับ มาเลาะเบิ้งบรรยากาศ นี่โอ้เปลี่ยนครับพี่น้องปาสนามฟุตบอลครับวันนี้ อภินันทนาการจากป๋าอ้วนกับเสี่ยออกครับพี่น้องครับเนี่ยโอ้สุดยอดครับแปลนครับ มองจอดรถจอดเรือหลายบาทนะครับพี่น้องครับดินก็เริ่มแข็งแล้วครับ หลังจากที่ช่วงหนึ่งเนี่ยโอ้ยดินเละเมิดครับมีแต่น้ำ บาดนี้ เริ่มแข็งแล้วครับพี่น้องบาดนี้ถ้ามีการมีงานนี่ก็สิจอดรถง่ายอยู่ดอก แต่ก่อนเราจอดรถเต็มข้างทางเนี่ยโอ้ย พื้นที่กว้างๆก็เป็นอันแคบครับเพราะว่าจอดรถเต็มข้างทางมาแล้วบัดนี้รถมากก็จอดขายจอดข้างมันนี่ก็สิมีหม่องจอดหลายครับนะครับ มาตามมาครับ จวดจาดฟาดบึม อืม โอ้ยรถถึงไม่ได้สตาร์ทมาหลายเดือนนะครับพี่น้องครับนี่ไม่ได้มาลองเมืองเนาะ แต่ว่าถอดแบตเตอรี่ไว้อยู่เลยครับ นี่นะครับอันนี้คือรถลุงตู่ครับนี่ รถหกล้อครับนี่ จอดประจำอยู่สำนักงานนะครับนี่ ตากแดดตากฝนตากลมอยู่นี่นะครับนี่ เดี๋ยวใกล้สิฮอดมือจังมาลองเมืองมาซ่อมมาแซมครับพี่น้องครับช่วงนี้ก็คือว่า ยังไม่ได้เฮ็ดหยังอยู่ อยู่สำนักงานเฮาตอนนี้ก็มีแต่เสียงนกแหละครับนี่จุกจิกจุกจิกโอ้ยนกหลายอย่างหลายชนิดครับพี่น้องนี่ โอ้โหนะ จักนกอย่างแน่ครับ ได้ยินไหมครับเสียงนก นี่ มีคนอยู่บ่ล่ะครับมื้อนี้ครับนี่ มีคนอยู่ไหมสำนักงานเราวันนี้เวลาสายๆนะครับพี่น้องครับเพราะว่าช่วงเช้านี่ก็ คือสิ พักกันนอนคือเก่าครับพี่น้องครับ ลุงตู่ก็ตื่นสายได้บ่เนี่ยครับโอ้ยนอนดึกเมื่อคืนเนี่ย เอ่อตื่นขึ้นมาหกโมงกว่าห้วย สายตัวนี่ครับมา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 ว่ะ น้ำมันจะไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ล้างนะครับจับโทรศัพท์ได้ฟ้าออกมาสำนักงานมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งพี่น้อง <laughs> เออ จากนักดนตรีครับ ตอนนี้ส่วนมากทีมงานก็สิไปหาพักผ่อนครับพี่น้องกลับมงกลับบ้านเป็นส่วนมาก เพราะว่าอีกหลายมื้ออยู่กว่าสิได้ซ้อมงานกับวันที่สิบห้าครับ มื้อนี้ก็เพิ่งแต่วันที่หกเนาะอืมอีกหลายมื้อ อืม ตอนนี้ครับเวทงเวทีก็ลื้อหมดแล้วครับพี่น้องแต่ว่าเต้นลูปตัวนี้คือสิบ่ได้ลื้อหรอก เห็นปลาสมัยจ้าสมัยว่า ช่างเพิ่นจะไว้เชื่อมของก่อนครับมันร้อนหมดครับพี่น้องครับมันร้อน เชื่อมของให้มันใกล้เสร็จแล้วมันจะสิได้ลื้อออกครับ ตอนนี้นายช่างเพิ่นก็มาเชื่อมคานกันหลายๆตัวแล้วครับพี่น้องเนี่ย เชื่อมคานเสร็จค่อยประกอบทีหลังครับโอ้เขาก็เชื่อมงามนะครับพี่น้องครับนี่ เชื่อมงามเฮ็ดงามนะนี่แม่เขาจะว่ามืออาชีพของแท้ครับนี่ เชื่อมบ่งามเหล็กหลุดเหล็กขาดโอ้งานเข้า เชื่อมเสร็จก็จะทาทรงทาสีนะครับพี่น้องครับให้มันงามนะครับพี่น้องเนี่ย โอ้ สุดยอดครับบัดนี้ก็สิได้หลังคารูปโดมแล้วบัดนี้เนาะงามแล้วบัดนี้ได้หม้องอยู่หม้องเซาแล้วหม้องซ้อมนะครับพี่น้องครับ ที่สำคัญนี่คันมีหม้องซ้อมมันก็โอเคอยู่เด้ครับพี่น้องครับนี่สำคัญนำหม้องซ้อมนะครับ แดดตกฝนตกลมตกเขาก็สิมีหม้องอยู่หม้องเซาครับ ผู้บริหารนอนบ่ได้ครับแต่ว่าท่านตื่นครับเห็นรถอยู่ครับนี่ <coughs> เสียงก็อยาก จักเป็นจังได๋เสียงก็หากระตื่นนอนครับพี่น้องครับ สู่มื้อส่วนมากก็สิ อาบน้ำก็สายครับตื่นนอนมาเนี่ยครับต้องไปกิจกรรม หลายสิ่งหลายอย่างครับ เมื่อวานนี่แพ้เสียออกได้เมื่อวานนะครับเสียออกได้สี่ลุงตู่ได้สามครับ <laughs> เออ เอา ยังมีคนตื่นแต่เช้าอยู่สวัสดีครับป๋าอ้วนโอ้
ผมก็ตื่น
นึกว่านอนเนี่ยยังตื่นอยู่บ่เลยเนี่ย
นอนฟังอันเพลงอยู่
บ่โอ้นอนเดึกบ่เมื่อคืนนี่ครับ
ว่ามันสี่หาทุ่มอยู่บ่
บาย วันนี้เป็นจังไดวันนี้ต่อบ่ครับวันนี้เป็นจังได
อืมก็ก็แกนมนี่ล่ะ
บ่ปวดอันตัวบนตัวบ่
ปวดแน่อยู่กิน
เออพี่น้องครับนี่ตัดหญ้าอยู่เมิดมือแต่ป๋าอ้วนสุดยอดเลยครับนี่ มื้อนี้ลุยต่ออีกบ่มื้อนี้
มื้อนี้ นี่ก็สิเก็บ
อืม
เล่ม
เสียออกเดี๋ยวไปใส่เสียออกนะ
เนี่ย
นอนอยู่นี่บ่โอ้
ตื่นแล้วมั่งเห็นเปิดประตูเลย
บ่
ไปห้องน้ำสิเฮ้ยไปเถอะ
อืม โอ้นี่ครับวิถีชีวิตอยู่ในสำนักงานครับพี่น้องครับ ท่าครับ ท่าการท่างานไปได้ป้าปีนี้ครับฮอดร้อยงานหรือจะได้ครับหนังงาน
เฮ้ย ดูไก่ฮอดวะ
บ่ เออ เอาสาธุสาธุครับมันหลายๆนะ นี่ นี่ก็นอกดาวครับพี่น้องครับนี่ นอกดงนอกดาว นะ มาเบิ่งทางครัวนะครับเป็นจังไดครับครัวครับ ลุงตู่กับผู้ใดมันอยู่ไกลอยู่เด้อครับนี่ครับมันห่างจากนี่ก็สามกิโลครับพี่น้องครับไปครับก็หกเลยครับเที่ยวไปเที่ยวมาครับมันอยู่ใกล้ก็สิถ่ายให้พี่น้อง เอฟ ซี ให้มันถึงใจ เอฟ ซี อยู่ครับเอาหลายๆคลิปมื้อละสิบคลิปสิบคลิปครับ แต่ว่ามันเที่ยวไปเที่ยวมายากครับไหนจะแล่นอ่าเฮ็ดงานเดี๋ยวนี้ก็มีการมีงานเฮ็ดนำแม่สุภาพพร้อมครับพี่น้องครับพอได้เงินค่างวดรถแล้วก็เฮ็ดซอยป้าหน่อยแหน่แล้วก็ผมมีเวลาถ่ายคลิปส่วนมากสิถ่ายคลิปแต่คุณนายแม่สุภาพครับลุงตู่ก็สิโดนๆจะสิมีเวลามาถ่ายเฮ้อผู้ใดล่ะมานอนคกกองหยองอยู่นี่เฮ้อป้าโตโต้คือนอนจังซี่เลยบ่โตโต้พระเอกเฮานี่ง่ายๆเลยว่ะตาออกโอ้มันฮ้อนมานอนในห้องครับนอนเปครับมันนอนเปวันนี้เป้าหมายก็สิทาสีต่อนะครับทีมงานมันก็เอาแผนกไม้แผนกมันนะครับพี่น้องพี่น้องเนาะสู้กันไปเวลาก็เหลืออีกหลายเดือนอยู่แล้วครับนี่สิงหากันยาตุลาโอ้อีกเดือนกว่าๆแล้วเนาะนี่จะเปิดฤดูกาลแล้วนี่ครับนี่โอ้ยเอาฟ้าวเปิดไว้ครับพอได้มีการมีงานมีเงินส่งรถงวดเรืออันนี้ของสายสิมีมองไล่สดบ่ครับนี่อืมเมื่อละครับมองท้ายก็สิท้ายอย่างนี้แล้วครับพี่น้องครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้คือเก่าครับพี่น้องครับสำหรับบรรยากาศความเคลื่อนไหวในสำนักงานทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินเท่ากับคือซิมี่ไว้ฝากพี่ฝากน้องไว้สำนี้นะครับพี่น้องครับเบิ่งแล้วมาแล้วอยู่ดีมีแห้งสู้ขู่สุขคนนะครับพี่น้องครับร่ำรวยตลอดปีโชคดีและมั่งมีตลอดไปนะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องลุงตู่ป้าหน่อยอ่าสายจวด J O วัน Official นั่นเด้อครับพี่น้องครับจวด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 ครับเนี่ยเงินอยู่ในอากาศพี่น้องครับเงินอยู่ในอากาศฟ้าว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 ผู้ใดอยากได้ฟ้าวเอาเด้อ <laughs> เอาไปแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับจวดจวดครับผม